นิยายเรื่องงอกงาม ประพันธ์โดยหมิงเยว่ จัดทำนิยายเสียงโดย นิยายเสียง Audio novel เพื่อเพิ่มอรรถรสในการฟังในบทที่ 63 นี้ ขอแนะนำหนึ่งเทพหนึ่งเซียนนะคะ เซียนหันเซียงจือเป็นเซียนแห่งการพยากรณ์ผู้หยั่งรู้และการดนตรี เทพเหยียนตี้มีอีกนามว่าเสินหนง มีร่างกายเหมือนมนุษย์แต่ส่วนตรงหัวคล้ายวัว ถือเป็นเทพแห่งการเพาะปลูก ตอนที่ 63 วันต่อมาเจินจูให้ทาสทั้งหมดไปขุดลอกลำธารให้กว้างและลึกขึ้น เพื่อให้เก็บน้ำได้มากขึ้น ทั้งยังต้องทำฝายชะลอน้ำเป็นระยะระยะจนสิ้นสุดเขตที่ดินของครอบครัวเหอ ทาสของครอบครัวเหอและทาสรายวันที่ถูกจ้างมา ลงมือทำงานกันอย่างขยันขันแข็ง เนื่องจากมีคุณหนูน้อยเดินไปเดินมาตรวจตรางานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย เถ้าแก่โรงค้าทาสยิ้มหน้าบาน เมื่อทาสทั้งหมดถูกจ้างโดยคุณหนูเหอ อีกหลายวันต่อจากนี้กำไรงามแล้ว เมื่อสั่งให้ซินซีดูแลการทำงานของคนงานแล้ว เจินจูจึงเดินทางเข้าไปในเมือง พร้อมกับเหอเลย เพื่อกวานซื้อข้าวและอาหารต่างๆ มิว่าจะเป็นอาหารสดหรืออาหารแห้ง เครื่องเทศ เครื่องปรุงทั้งหลาย ก็ซื้อเอาไว้ให้เพียงพอสำหรับครอบครัวของนาง และทาสทั้งหมด รวมทั้งเสื้อผ้าและผ้าห่มกันหนาว นางก็กวานซื้ออย่างไม่ขาดตกบกพร่อง อาหารสดนั้นนางสามารถเก็บเอาไว้ในกระบุงทองคำที่สลักอักขระคงเดิม ทำให้สามารถเก็บรักษาความสดได้ถึง2 เดือน แต่นางคาดการณ์ว่าภัยหนาวและภัยแล้งจะกินเวลานานกว่านั้นมาก ดังนั้นนางควรจะซื้อสัตว์เลี้ยง เช่น เป็ด ไก่ หมู แกะกลับไปเลี้ยงด้วย เพื่อนำพวกมันมาเป็นเสบียงในภายหลัง พรุ่งนี้นางจะให้ซินซีแบ่งคนงานส่วนหนึ่งไปแผ่วถางพื้นดินที่ว่างเปล่าที่นางซื้อเอาไว้ เพื่อสร้างโรงเลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด และคอกหมู เกวียนวัวหลายเล่มบรรทุกข้าว มันเทศ และอาหารต่างๆ เดินทางออกจากประตูทางทิศเหนือของเมือง มุ่งตรงไปยังบ้านของครอบครัวเหอ ท่านพ่อ ข้าว่าเราควรจะซื้อมากอีกหน่อย เหลือไว้ดีกว่าขาด เพราะหากเรากินไม่หมด เราสามารถนำมาขายให้กับชาวเมืองในราคาที่ถูกลงได้ นางมั่นใจว่าอีกไม่นานราคาข้าวและอาหารในเมืองจะต้องแพงขึ้นอย่างมาก ชาวเมืองบางคนก็ไม่มีเงินพอที่จะซื้ออาหารมากักตุน ดังนั้นเมื่อภัยหนาวมาเยือนพวกเขาจะไม่มีเงินพอที่จะซื้ออาหารในราคาแพง นางควรจะซื้อให้มากหน่อย เมื่อของในเมืองแพงขึ้น นางสามารถนำข้าวและอาหารที่ซื้อมาออกมาบริจาคหรือขายให้ชาวเมืองในราคาถูกลง นอกจากจะทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นแล้ว ยังทำให้ชื่อเสียงของนายท่านเหอดีขึ้นไปอีก ขออภัยขอรับนายท่านผู้นี้ ข้าเห็นว่านายท่านซื้อข้าวเอาไว้เป็นจำนวนมาก ไม่ทราบว่าต้องการเพิ่มอีกหรือไม่ขอรับ พ่อค้าต่างเมืองคนหนึ่งเดินเข้ามาถามเหอเลย เขาคือนายหน้าค้าข้าว แวะมาขายข้าวที่เมืองเฟิงฟู่ เขาแวะทานอาหารริมทาง เห็นว่าสองพ่อลูกซื้อข้าวไปเป็นจำนวนมาก ดังนั้นเขาจึงลองถามดู เผื่อว่าโชคดีได้ขายข้าวจำนวนมาก เอ๊ะ ท่านลุงขายข้าวหรือเจ้าคะ ใช่แล้วขอรับคุณหนูน้อยข้าเป็นนายหน้าค้าข้าวมาหลายปี ปีนี้ราคาข้าวไม่แพงมากข้ามีทั้งข้าวใหม่ของปีนี้และข้าวค้างปีของปีที่แล้วหากคุณหนูสนใจจะซื้อจำนวนมากข้าก็สามารถหาให้ได้นะขอรับแต่ว่าเหตุใดคุณหนูซื้อข้าวมากมายเพียงนี้ขอรับ เอาไปเลี้ยงทาสเจ้าค่ะแล้วท่านลุงขายข้าวเปลือกเกวียนละเท่าไหร่เจ้าค่ะอ๋อเช่นนี้นี่เองหากเป็นข้าวเปลือกใหม่ขายเกวียนละ55ตำลึงหากเป็นข้าวเปลือกค้างปีขายเกวียนละ45ตำลึงขอรับแต่หากต้องการหลายเกวียนสามารถลดได้อีกนะขอรับเมื่อเห็นว่าสองพ่อลูกสนใจพ่อค้าผู้นี้ก็กระตือรือร้นอย่างยิ่งหากเอาอย่างละ50เกวียนลดได้เท่าใดหรือพ่อค้าเหอเลยถามขึ้น อย่างละ50เกวียนพ่อค้าตกใจอย่างยิ่งพ่อลูกคู่นี้มีทาสจำนวนเท่าใดกันจึงซื้อข้าวไปมากมายเพียงนี้มิใช่เลี้ยงทาสจนหมดเงินหรอกหรืออย่างละ50เกวียนรวมเป็น100เกวียนต้องกล่าวว่าข้าว100เกวียนเขาต้องเดินทางไปขายเมืองต่างๆตลอดทั้งปีจึงจะขายได้จำนวนมากเช่นนี้นี่เขาโชคดีเกินไปหรือไม่ที่บังเอิญมาเจอลูกค้ารายใหญ่เช่นนี้เหตุใดจึงตกใจเช่นนั้นมีไม่ถึงอย่างละ50เกวียนหรือเจ้าขา ไม่ใช่ขอรับมีขอรับแต่ว่าเก็บไว้ที่โกดังเมืองเจียนคังโน้นแต่คุณหนูไม่ต้องเป็นกังวลนะขอรับข้าจะรีบกลับไปแล้วรีบนำมาส่งให้นายท่านไม่เกิน10วันขอรับเขาละล้ำละลักอย่างดีใจ แล้วซื้อมากเพียงนี้ท่านลุงลดให้ราคาเท่าใดเจ้าขาหากซื้อจำนวนมากจะลดให้ไม่ใช่หรือนางไม่ลืมหรอกนะ เช่นนั้นข้าวใหม่ค่าขายให้เกวียนละ52ตำลึงส่วนข้าวค้างปีขายเกวียนละ42ตำลึงก็แล้วกันนะขอรับค่าขายราคานี้ก็ได้กำไรเพียงเล็กน้อยเท่านั้นความจริงแล้วเขาดีใจอย่างยิ่งเพราะข้าวในโกดังที่เก็บไว้ค้างอย่างเป็นจำนวนมากได้ระบายออกถึง100เกวียนก็เกือบจะหมดโกดังแล้วจะได้ไม่ต้องไปเร่ขายในราคาถูกทั้งยังไม่ต้องไปส่งข้าวยังเมืองที่อยู่ไกลออกไปอีกด้วยเหอเลยและนายหน้าค้าข้าวตกลงทำสัญญาค้าข้าวกันเป็นลายลักษณ์อักษรและจ่ายมัดจำไปจำนวนหนึ่งยินดีที่ได้ทำการค้ากับนายท่านขอรับข้าต้องขอตัวก่อนประเดี๋ยวจะรีบกลับไปขนข้าวมาให้นายท่านให้เร็วที่สุดขอรับว่าแล้วเขาก็นำหนังสือสัญญาแนบอกราวกับว่ามันจะปลิวหายไปก่อนจะจากไปอย่างรวดเร็ว ซื้อมากเท่านี้พอหรือไม่เหอเลยถามบุตรสาวพอเจ้าค่ะขอบคุณเจ้าค่ะท่านพ่อนางยิ้มแป้นให้กับบิดาต้องขอให้บิดาออกเงินช่วยนั่นแหละเพราะตอนนี้เงินของนางเหลือน้อยอย่างยิ่งเนื่องจากนำออกมาซื้อที่ดินและสร้างโรงทอผ้าทั้งยังซื้อพันธุ์ผลไม้และค่าจ้างคนงานตอนนี้นางมีเงินเหลือไม่กี่พันตำลึงเท่านั้นแต่บิดาของนางนั้นร่ำรวยมากเขาได้รับเงินจากการขายผักขายเห็ดขายสมุนไพร เกือบทุกๆวัน ตอนนี้กลายเป็นเศรษฐีแล้วกระมัง และบิดาก็ยังแจกจ่ายเงินให้กับทุกคนในบ้านได้ใช้อย่างไม่ขัดสนในทุกๆเดือน แต่เป็นนางเองที่ปฏิเสธจะรับเงินจากบิดา เพราะนางก็ยังขายยาลูกกลอนสลักอักขระและขายกระบุงทองคำพอจะมีเงินใช้อยู่บ้าง เอาไว้เมื่อใดที่ผลไม้ในสวนขายได้ แล้วโรงทอผ้าสำเร็จ นางก็จะมีรายได้มากขึ้น ท่านพ่อ เราจะไปหาเถ้าแก่เถียวกันนะเจ้าขาอย่างน้อยนางควรจะไปเตือนให้เขาได้เตรียมตัวเอาไว้บ้างมิว่าเถ้าแก่เถียวจะเชื่อนางหรือไม่ก็ตาม ไปเถิด เหอเลยพยักหน้าเห็นด้วย สองพ่อลูกจึงตรงไปยังร้านยาอยู่อี้ หน้าร้านก็ยังคงมีลูกค้ามากมายดังเช่นทุกวัน มีลูกค้าที่มาซื้อยาและลูกค้าบางส่วนมารับกระบุงทองคำที่สั่งเอาไว้ เจินจูสลักกระบุงทองคำทุกๆวัน และให้เซียนสี่ทยอยนำมาส่งตามที่ได้นัดหมายกับลูกค้าเอาไว้ นายท่านเหอ เจ้าดูสิ นั่นนายท่านเหอใช่หรือไม่ เขามาหาเถ้าแก่เถียวแล้ว ใช่สิ หล่อเหลาองอาจเช่นนั้นจะเป็นใครไปเสียได้ ข้าไม่เห็นเขามานานแล้ว วันนี้ได้เห็นอีกครั้ง คืนนี้ข้าหลับฝันดีแล้ว เจ้าว่าข้าสวยแล้วหรือไม่ ไม่ว่าเปล่า สตรีนางนั้นก็จัดเสื้อผ้าและผมอย่างดี ลูกค้าสตรีและแม่ค้าทั้งหลายที่ตั้งแผงขายอยู่รอบๆต่างตื่นเต้น ที่นายท่านเหอมาที่ร้านยาอยู่อี้ ส่วนลูกค้าที่เป็นบุรุษนั้นบ้างก็ริษยาบ้างก็ให้ชื่นชมนัก แทนพ่อ รีบเข้าไปเร็วๆ เจินจูรีบดึงบิดาเข้าไปในร้านยาอยู่อี้โดยเร็ว ก่อนที่บิดาของนางจะตัวโพลนด้วยสายตาของแม่นางทั้งหลาย นางรีบพาบิดาเดินไปหลังร้าน ตรงห้องรับรองที่คุ้นเคย เฮ้ยนางหนูจูพรวดพราดเข้ามาเสียได้ข้าตกอกตกใจหมดเฒ่าแก่เถียวนั่งอยู่บนเก้าอี้ยกมือขึ้นลูบอก นายท่านเหอก็มาด้วยเชิญนั่งขอรับเชิญนั่ง เมื่อเห็นเหอเลยมาด้วยเขาก็พูดอย่างนอบน้อม ก่อนจะเดินไปสั่งให้บ่าวยกน้ำชาและของว่างเข้ามาให้ วันนี้นายท่านเหอถึงกลับมาด้วยตนเอง มีเรื่องด่วนอะไรหรือขอรับ มีเรื่องจะปรึกษากับเฒ่าแก่เล็กน้อยขอรับ อ๋อเชิญนายท่านเหอกล่าว เหอเลย ยืดหลังตรงก่อนจะยกน้ำชาขึ้นจิบกลั้วคอ เรื่องเป็นเช่นนี้ หลายวันที่ผ่านมาพลังวิญญาณข้าปั่นป่วน ยามกลางคืนก็ฝันร้ายอย่างยิ่ง ฝันซ้ำไปซ้ำมาแต่เรื่องเดิมๆไม่ผิดเพี้ยน ข้าก็นึกแปลกใจอยู่ไม่น้อย กระทั่งเมื่อคืนก่อน ข้าฝันเห็นท่านเซียงหันเซียงจือ ท่านเซียนบอกว่าเหมันปีนี้หนาวนานนัก หนาวจนผู้คนเจ็บป่วยล้มตาย หิมะขาวโพลนปกคลุมหุบเขา พืชพันธุ์เสียหาย กระนั้นก็ยังไม่ย่ำแย่ พอท่านเซียนยังบอกว่าเทพเหยียนตี้ลงโทษมนุษย์ผู้มีบาป หมดหนาวแล้วน้ำฟ้ายังไม่หยาดหยดภัยแล้งจะรุนแรงยิ่งกว่า ถึงตอนนั้นผู้คนจะอดอยาก ข้าวยากหมากแพง แม้แต่ผู้คนก็ยังต้องแย่งข้าวสุนัขกิน เมื่อท่านเซียนบอกเพียงเท่านั้นข้าก็สะดุ้งตื่น ความที่ท่านเซียนบอกนั้นกลับตรงกับที่ข้าฝันมาหลายวัน จนรู้สึกอดกังวลใจไม่ได้ ในยามเช้าเมื่อตื่นขึ้นมา ก็มีสหายจากแดนไกลมาเยือน เขาคือผู้เฒ่าพยากรณ์ เขาได้บอกความกับข้าน่าฉงนว่า ความนั้นตรงกับที่ท่านเซียนหันเซียงจือบอก ครานี้ข้าจึงเชื่อเสียแล้ว หลายวันมานี้จึงได้ทำการกว้านซื้อข้าวปลาอาหารไปกักตุนไว้พอสมควร เห็นว่าเถ้าแก่เทียวเป็นคนกันเองจึงได้มาบอกเอาไว้ แต่หากไม่เชื่อข้าก็ตามแต่ใจเถ้าแก่เถิด เหอเลยร่ายความยาวอย่างน่าเชื่อถือ จนจินจูนึกทึ่ง ถึงกับแต่งเรื่องเก่งปานนี้ บิดาของนางมีพรสวรรค์โดยแท้ เถ้าแก่เทียวฟังความจากเหอเลยก็น่าซีดเซียวเสียแล้ว ต้องกล่าวว่าผู้คนในสมัยนี้มีความเชื่อในเรื่องเทพเซียน และวิญญาณของบรรพบุรุษอย่างยิ่ง ในยามก่อนออกเดินทางไปทำการค้า ออกเดินทางทางทะเล หรือกระทั่งฤดูการเพาะปลูก พวกพ่อค้าและชาวบ้านจะทำพิธีบวงสรวงเทพเจ้า และวิญญาณของบรรพบุรุษ เพื่อให้การเดินทางทำการค้าราบรื่นสำเร็จด้วยดี หรือให้เพาะปลูกได้ผลดี น้ำท่าสมบูรณ์ เถ้าแก่เถี่ยวนั้นเป็นพ่อค้า จึงเชื่อคำทำนายที่ท่านเหอว่ามาอย่างยิ่ง นายท่านเหอเป็นผู้ใด เขาที่เป็นถึงนักวาดอักขระยังเชื่อคำทำนาย แล้วยายเขาจะไม่เชื่อกันเล่า ข้าต้องรีบไปซื้อข้าวและอาหารมาตุนไว้ ประเดี๋ยวก่อนเถิดเจ้าค่ะเถ้าแก่ ข้ายังมีเรื่องจะขอร้องเถ้าแก่ให้ช่วยเหลือ เจินจูเรียกเอาไว้ก่อน เรื่องครานี้เป็นเรื่องใหญ่นัก ข้าอยากจะให้เถ้าแก่เชิญท่านเจ้าเมืองมาดื่มน้ำชากับท่านพ่อของข้าเสียหน่อย ชาวเมืองนั้นจะเชื่อถือและผูกใจกับผู้นำของพวกเขาอย่างยิ่ง หากเรื่องนี้ได้ท่านเจ้าเมืองช่วยออกหน้าประกาศออกไป จะทำให้ทุกคนตระหนักรู้และเตรียมตัวรับมือได้ทัน ได้เช่นนั้นตอนนี้เลย ข้าจะไปเชิญท่านเจ้าเมืองไปยังเหลาอาหาร เชิญนายท่านเหอพักผ่อนอยู่ที่นี่ก่อนนะขอรับ เถ้าแก่เถียวไม่รอช้า เรื่องเช่นนี้จะชักช้าจะไม่ทันการเอาได้ เขารีบออกจากร้านยาอยู่อี้แล้วตรงไปยังที่ว่าการเมืองทันที เจินจูหย่อนตัวพิงเก้าอี้ก่อนจะถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ท่านพ่อ คิดว่าท่านเจ้าเมืองจะเชื่อหรือไม่เจ้าคะ เชื่อหรือไม่ก็ลองดูก่อนไม่เสียหายอะไร หากเราทำสำเร็จ เราอาจจะช่วยได้อีกหลายคนในเมือง เจ้าค่ะ เจินจูรับคำ ช่วยชีวิตได้อีกหลายคนในเมืองหรือ หากนางช่วยคนได้ทั้งแคว้นจะดีเพียงใดกัน ว่าแล้วนางก็ควรจะเขียนจดหมายไปเตือนลี่สือบ้างดีกว่า เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เทพหันเซียงจือ เป็นหนึ่งในโป๊ยเซียน มีนามเดิมว่าหันเซียง ชื่อรองว่าหันชิงฟู หลักฐานและบันทึกประวัติศาสตร์หลายเล่มกล่าวตรงกันว่า หันเซียงจือมีตัวตนอยู่จริงๆ เป็นบุคคลที่มีชีวิตอยู่จริงในสมัยราชวงศ์ถัง เป็นหลานชายของหันอวี ผู้เป็นนักปราชญ์ในสมัยถัง กล่าวกันว่าตั้งแต่วัยเยาว์มาแล้ว หันเซียงจือมีความสนใจใฝ่เรียนรู้ในลัทธิเต๋าอย่างจริงจัง วันๆเฝ้าแต่ศึกษาคำสอนเต๋าอย่างเดียว ขนาดหันอวีผู้เป็นลุงเดินเข้ามาด้านหลังยังไม่รู้ตัว ทำให้หันอวีไม่พอใจมาก แต่สุดท้ายก็ต้องยอมแพ้ เพราะ7วันให้หลังหันเซียงจือสามารถทำให้ดอกโบตันบานสะพรั่ง และยังเปลี่ยนสีได้ดั่งใจนึก อีกทั้งในกลีบดอกแต่ละใบยังสลักอักษรเอาไว้อีกด้วย ต่อมาหันเซียงจือไม่ประสงค์จะรับราชการ จึงได้ฝากตัวเป็นศิษย์กับอาจารย์หลี่ฉุนหยาง และติดตามเล่าเรียนลัทธิเต๋ากับอาจารย์เรื่อยมา ครั้นเติบใหญ่ได้มีโอกาสพบพาหลี่ต้งปินและได้กราบท่านเป็นอาจารย์ และฝึกบำเพ็ญเพียรอย่างจริงจัง จนกระทั่งสำเร็จมรรคผล กลายเป็นเซียนในเวลาต่อมา บุคลิกของท่านนะคะจะเป็นบุรุษรูปงาม มีความสามารถพิเศษด้านดนตรี โดยเฉพาะขลุ่ย มีเรื่องเล่ากันว่า ความไพเราะจากดนตรีในเสียงขลุ่ยของท่านนั้น ดังขึ้นคราใด ครานั้นจะมีฝูงนกบินเวียนว่อน มาล้อมรอบตัวเขาอยู่เสมอ นอกจากนี้เสียงขลุ่ยของท่านนั้นก็ยังมีอำนาจวิเศษ สามารถทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตงอกงาม และดอกไม้ผลิบานสะพรั่งได้ตามใจต้องการ ดังนั้นภาพลักษณ์ของฮันเซียงจือในงานศิลปะทั่วไป จะปรากฏในลักษณะของบุรุษรูปงาม ผู้มีเสียงขลุ่ยอันไพเราะ จนสามารถสะกดวิญญาณผู้ฟัง ให้เคลิบเคลิ้มหลงไหลได้ดุจดังใจปรารถนา และอีกท่านนะคะ เทพเสินหนง หรือเหยียนตี้ ท่านนะคะได้ร่วมกับชาวบ้านทำไร่ไถนา เป็นผู้คิดประดิษฐ์คันไถด้วยไม้ สอนให้คนรู้จักการปลูกข้าวทำไร่ไถนา ผู้คนจึงให้ความเคารพนับถือมาก และมีการต่อเรือใหญ่โดยมีหางเสือเรือควบคุม และใช้ใบเรือขึ้น ท่านยังสอหาสมุนไพรตามป่าเขา เพื่อใช้รักษาโรคของผู้คนทั้งหลาย โดยท่านนะคะ ใช้ตนเองทดลอง ด้วยการลองกินสมุนไพรชนิดนั้นๆ ดูว่ามีผลต่อร่างกายอย่างไร จึงถูกพิษบ่อย เช่น 1 วันรับพิษ 70 ชนิด จึงเกิดหนังสือยาสมุนไพรเส้นหนง ได้บันทึกสมุนไพรที่รักษาโรคแต่ละอย่างเอาไว้ จึงอาจถือได้ว่าเป็นตำราทางการแพทย์เล่มแรกของโลกก็ว่าได้ นอกจากนี้แล้วนะคะ ท่านก็เป็นคนแรกที่รู้จักการดื่มน้ำชา เล่ากันว่าท่านดื่มเฉพาะน้ำต้มสุก วันหนึ่งขณะที่ท่านกำลังพักผ่อนอยู่ใต้ต้นชาในป่า และกำลังต้มน้ำอยู่ ปรากฏว่าลมได้พัดโบกใบชา ให้ร่วงหล่นลงในน้ำที่ใกล้เดือดพอดี เมื่อลองดื่มดูก็เกิดความรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น และนี่จึงเป็นที่มาของวัฒนธรรมการดื่มชาของชาวจีนจนมาถึงปัจจุบันค่ะ ท่านทรงสิ้นพระชนม์180 ปี ครองราชย์ได้ 140 ปีค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 63 นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ยังไงแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย